สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Land Bike นะฮะนี่สัญลักษณ์อย่างนี้นะฟันเฟือง จานหน้าจักรยานนะตอนนี้นะฮะ จักรยานมือสองนะฮะ นี่จากญี่ปุ่นเลย นี่ลดราคากันหนักเลยกันหนักเลยนะฮะเบอร์โทรอยู่นี่นะฮะ 086-701-5905 ชื่อพี่แลนนะฮะ Land Bike นะฮะ นี่นะฮะรถจักรยานญี่ปุ่นนะ ป้ายอย่างนี้ตรงนี้อยู่หน้าร้านนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตอนนี้ช่วงเทศกาลนะฮะเขาลดราคาอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า <laughs> ดูรถสามล้อเลยฮะ โอ้มีพอดีเลยนั่นเห็นอยู่คันหนึ่ง นี่นะให้อาม่านะฮะอาม่าใช้ ปั่นได้แน่นอน นี่นะฮะ นี่ได้ขายแล้วรถสามล้อนะฮะลูกค้า มาซื้อนะฮะของบิสโตน นี่นะฮะก็คือตั้งใจมาดูรถสามล้อเลย นะให้อาม่าใช้เนาะคือผู้สูงอายุก็มีนะฮะ ตอนนี้รถสามล้อเหลือกี่คันไม่รู้นะ ตอนนั้นมีอยู่ 4-5 คันตอนนี้ผมว่าเหลือคันหนึ่ง2 คันได้นะแต่เขาเข้ามาเรื่อยๆนะลองมาดูมาถามได้นะฮะ เนี่ยจักรยานพับคือจริงๆได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ เนี่ย จักรยานเด็กก็มี จักรยานเด็กก็มีนะฮะหรือจักรยานวัยรุ่น BMX ก็มีนะลองมาเดินเลือกเอาผมว่า เยอะ BMX มีหลายคันนะที่นี่ เนี่ยตรงเนี้ยมี BMX ไหมมี เดี๋ยวนะนู่นน่ะตรงนู้นมี BMX เห็นอยู่ นะ BMX เด็กกับผู้ใหญ่นะ แล้วก็ ไหนวะ มินิเวโล ปั่นเที่ยว นะแม่บ้านสำหรับแม่บ้านก็มีนี่จักรยานแม่บ้านนะฮะ หรือจะเป็นจักรยานอย่างเงี้ยเนี่ยจักรยาน2ตอนก็มีนะของแคนนันเดลนะ เป็นแบรนด์อเมริกานะฮะ นะ อันนี้จะเป็น ลุยหน่อยนะ full sus มีโช้คนะฮะ ลุยตรงกลาง นะแล้วก็เป็นพวกสาย racing สายเข้าสนามนะเนี่ยเสือหมอบใช้ความเร็วนะฮะก็มีเนาะเนี่ยมีเยอะเลยช่วงนี้เห็นป้ายอย่างเงี้ยเห็นป้ายสีอย่างเงี้ยคือลดราคานะฮะ คือจัดรายการเทศกาลนี้ ลดกันไปเลยนะ 4,500 บาทคิดดูดิ เนี่ยจาก 8,500 นะฮะ ลดขนาดนี้เลย นะฮะ แล้วก็ มีนี่สาย touring นี่ นะฮะ ก็มีอยู่หลายคันนะสาย touring มุมนี้นะฮะมุมนี้เป็นเฟรมโคโมนะ สาย touring นะฮะ คันหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท2-6,000ก็มีนะฮะสาย touring แล้วก็เนี่ยสายเสือหมอบเนี่ยอันนี้สาย touring สวยๆนี่นะราคานี้ถ้ามาเอาเองนะฮะ อันนี้คือฟรีค่าขนส่งนะก็คือส่งฟรีทั่วประเทศเลยต่างประเทศด้วย ต่างประเทศส่งไปถึงชิปปิ้งแล้วกันเนาะ อันนี้ถ้าเกิดมาเอาเองลดอีก500นะราคาเนี่ยลบไปเลยนะลบไปไม่ถูกเลยลบเยอะนะ <laughs> ลบนู่นลบนี่งงไปหมดนะ อันนี้ก็จะเป็นสายเสือภูเขาสายกระโดดเนี่ย เป็นพี่ใหญ่ของ BMX นะฮะ BMX คือเด็กๆหน่อยเนาะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ก็ปั่น BMX เนาะ สาย downhill สาย downhill นะฮะ เนี่ย สาย downhill ก็จะมีโช้คเงี้ยนะเนี่ยโช้คตรงกลางนี้นะฮะ เนี่ย GT อย่างเงี้ย downhill เลย มงคูดเอ่ยเฟอร์รารี่ Colnago มีด้วยนะฮะเฟอร์รารี่จับมือ Colnago เกิดมาเป็นเฟอร์ราโก้เนี่ยฮะ downhill นะมีโช้ค นะฮะ เนี่ยสายรถพับ คันนี้ก็สวยนะ นี่นะฮะ โอ้ตรงนี้สายรถพับนะ คันนี้เหลือ 2,900 เลยไง เวโลแคมป์นะฮะ by Dahon นี่เนาะ ก็คือว่า product นะฮะออกแบบโดย Dahon เนาะ แล้วก็นี่นะฮะ อันนี้เป็นสายไฮบริดนะเอ้ยนี่สายเสือภูเขาไม่ใช่ เสือภูเขาแบบว่าไม่ใช่ downhill เนาะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายไฮบริดนะปั่นชิวๆปั่นออกกำลังกายปั่นเที่ยวนะ สายเนี่ย 4,300 เองนะฮะคันหนึ่ง นี่นะ 6,500 หรือ 4,300 ของหลุยด้วยนะฮะ คันนี้ของแคนาดานะดูเนี่ยดูป้ายก็รู้นะธงชาติแคนาดาเป็นไมเบเปิลมั้ง นี่นะ นี่ไง BMX นี่ นะฮะ BMX นี่คันแดงคันนี้นะฮะ นะ คันเงินกับคันแดงเนี่ย BMX สวยนะ ของญี่ปุ่นเลยนะฮะ BMX ดูเฟืองก็รู้นะ เฟือง เนี่ย ใจแอน นะนี่ BMX เฟรม BMX นะฮะ เด็กๆนี่หลงไหลน่าดูเลยนะ BMX เนี่ยเห็นไม่ได้เลยนะเป็น รถของหนึ่งคือวัยรุ่นเด็กกระโดดนะ นี่ข้างในก็จะเป็นไฮบริดนะฮะแฮนด์ตรงนะเฟรมเดียวกับเสือภูเขาเอ้ยเสือหมอบแหละแต่ว่าแฮนด์ตรงนะฮะ เขามีเฟรมมาขายด้วยนะเนี่ยเฟรมเปล่าๆเหลืองๆเนี่ย ล้อเล็กล้อใหญ่มีหมดนะฮะ โหคัน 4,500 เองไหม Specialized 6,500 นะ นี่ Geox โอ้คันนี้สวยนะฮะนี่ยี่ห้ออะไรนี่ ตัวถังสวยมากนะฮะ วอตเซนนะฮะวอตเซนทำสวยเนาะ ตัวถังเนี่ย จักรยานพับนะฮะ หนุนคันข้างในก็มี รวมไปด้วยจักรยานนะแม่บ้านก็มีสายวินเทจนี่ของเด็กมาลินก็มีนะ BMX เด็ก มาลินนะฮะ โอ้ จุใจนะจุใจ จักรยานนะ มีแบบทุกรุ่นเลย โอ้โหนี่ลายสวยมาก ลายเป็นปีกนกเลยนะ ของ GT นะ GT ทำลายสวยนะ 4,800 นะฮะถ้ามาเอาเองก็เหลือ 4,300 ลดอีก500เนาะ นี่ใจแอน พวกนี้เป็นไฮบริดนะฮะไฮบริดรถไฮบริด เป็นไงพี่เรียบร้อย
ครับ
เหลือกี่คันเนี่ย3ล้อเนี่ย
ครับ อันเดียว
เหลือคันเดียว
แต่วันนี้ก็มาวันนี้มีตู้เปิดอยู่
เดี๋ยววันนี้มา
วันนี้มีตู้เปิดอยู่เดี๋ยวจะ
โอ้ นี่3ล้อยังพับนี่ได้ด้วยเหรอ โอ้ พับที่ถีบได้ด้วย จะพับเก็บไปไหนเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เขาซื้อให้อาม่าเนาะ
ใช่ครับ
ดีเนาะอาม่าได้ปั่นเนาะออกกำลังกาย
ถ้ามีอายุเยอะก็ปั่นออกกำลังกายมันก็ ดีอ่ะ
อันนี้คือขันให้มันแน่นหน่อย
ตอนนี้จะล็อกให้แน่นคือเขาแบบทรงตัวไม่ได้ก็ต้องล็อกให้แน่นเลย
อ๋อกลัวจะบิดใช่ไหม
ใช่ครับ คนเวียดนาม
เพราะว่า
เจ้าเดิมเจ้าเดิม
ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะบิดได้นะฮะก็คือว่าตอนเราถ้าเกิดเลี้ยวนะผมเคยไปปั่นนะตอนเลี้ยวมันให้ตัว
ถ้าคนปั่นไม่เป็นก็ต้อง แข็งถ้าคนปั่นเป็นต้องให้ตัวได้มันจะสบายเข้าโค้งเข้าโค้งดี
โอ้อย่างมันเลยตอนเลี้ยวอ่ะ ตอนเข้าโค้งนะ เดี๋ยวมาอีกนะฮะ3ล้อเดี๋ยวมาอีกไม่ต้องกลัวนะยังไม่หมดนะยังไม่หมด